เจริญพานรีวิว สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเจริญพาน ชาแนล จากเต็นท์รถเจริญพานรัตนสินนั่นเองนะคะ บอกเลยว่านะคะเต็นท์รถของเราเป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพเยี่ยม อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะ เปิดทุกวันเลยตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันนั่นเองนะคะ ใครที่สะดวกเข้ามาก็สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลย บอกเลยว่านะคะในแต่ละคลิปของช่วงเจริญพานรีวิวแบบนี้ เราจะนำเอารถยนต์มือสองภายในเต็นท์ของเรามารีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันแบบละเอียดถี่ยิบกันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในหรือว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างแน่นอนก่อนที่จะเลือกซื้อรถยนต์มือสองนั่นเองนะคะ และนอกจากรถยนต์ราคาถูกๆแล้วเดี๋ยวขอแจ้งโปรโมชั่นจากเต็นท์รถกันก่อนเลยนะคะ ซื้อวันนี้จ่ายปีหน้านะ แล้วก็รวมไปถึงฟรีดาวน์ใครอยู่ต่างจังหวัดเราส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านอีกด้วย แล้วรวมไปถึงเอกสารก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ อนุมัติง่าย อนุมัติไวในหนึ่งวันเท่านั้นเองนะสำหรับช่วงเจริญพารีวิวของเราในช่วงนี้เรามาพร้อมกับคันที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เลยสำหรับ Mitsubishi ATTRAGE ปี สองพันสิบหก นั่นเองนะคะ ราคาสด สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แต่ว่าพิเศษสำหรับคนที่มาจากช่อง YouTube ของเราเรามีส่วนลดให้ สองหมื่น บาทกันไปเลย เหลือเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวด ห้าพัน เท่านั้นเองค่ะ คือบอกเลยว่าถูกมากๆเลยสำหรับคันนี้ใครที่อยากจะได้รถเก๋งประหยัดน้ำมัน แนะนำเลยคันนี้อะถึงช่วงที่เราจะพามาดูกันก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านี่เลยนะคะ บอกเลยว่าเขาออกแบบได้อย่างสวยงามมากเลยสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับภายนอก และรวมไปถึงตรงนี้เขามีไฟ daylight ด้วยนะคะสำหรับไฟ daylight ตรงนี้จะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในช่วงเวลากลางวัน แถมยังทำให้ตัวรถสวยงามมากยิ่งขึ้นอีกด้วยกันรอยนะคะ จากตรงที่เป็นมือจับนะคะ เราก็มีให้เรียกได้ว่าคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอีกด้วยนะคะ พิเศษเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะได้รถที่แต่งมาแล้วแบบหล่อๆ Mitsubishi ATTRAGE คันนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนค่ะ ดูภายนอกเสร็จแล้วมา เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูภายในกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะมาสตาร์ทรถกันก่อนเลยนะคะ เสียบกุญแจเข้าไปแล้วก็ นี่สตาร์ทรถคือบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมแอร์นี่เลยนะคะ ก็จะขึ้น Mitsubishi Motor เป็นจอทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าไฮโซโก้หรูทันสมัยมากๆเลย ใครที่อยากจะได้รถที่มีออปชั่นจัดเต็ม ซึ่งสำหรับจอตรงนี้เขาให้มาจากโรงงานเลย ไม่ได้มาติดใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตรงนี้ค่ะบอกเลยว่าจะเป็นนะคะ แผงควบคุมนะคะ ที่อยู่ตรงนี้สามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้แบบนี้เลย คือสะดวกสบายมากๆเลย รถที่มีออปชั่นจัดเต็มแบบนี้ราคาถูกๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นที่เราลดให้นะคะ แล้วก็ค่างวด ห้าพัน นิดๆเท่านั้นเองค่ะ ใครที่สนใจรถคันไซส์มินิแบบนี้นะคะสำหรับ Mitsubishi ATTRAGE ปี สองพันสิบหก นะสามารถเข้าไปสอบถามกันได้ที่ Facebook Fanpage รถยนต์มือสองเจริญพานรัตนสินนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมไปถึง ไลน์ แอด แอท CPRS ด้วย ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องเจริญพาน Channel ของเราด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ไว้เวลาเรามาลงคลิปรอบหน้า จะทำการแจ้งเตือนให้กับทุกคนได้มาดูคลิปในการรีวิวรถยนต์มือสองภายในเต็นท์ของเรานั่นเองนะคะ รถดี รถสวย รถราคาถูก ต้องที่นี่ที่เดียวเต็นท์รถเจริญพานรัตนสินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ดูว่าเราจะพารถยนต์คันไหนมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย